ใครอยากสำเร็จนะครับ ดูคลิปนี้ให้จบ วันที่ 13 สิงหานะครับ เวลา 1 ทุ่มนะครับ เราจะมีการไหว้บวงสรวงครูกายแก้วนะครับ ผม 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ นี่เลยครับ องค์ครูกายแก้วที่ห้างพลาซ่านะครับ อยู่ที่สี่แยกลาดพร้าวนะครับ การเดินทางก็ง่าย ๆ ครับ ผมหรือว่าอยู่ใกล้ๆติดสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ ลาดพร้าว ใครที่มานะครับผมมาด้วยใจก็ดีหรือว่าจะเตรียมของก็ได้ ถ้าจะเตรียมของเตรียมดังนี้นะครับ 1 ผลไม้นะครับผมจะกี่อย่างก็ได้แต่จริงๆแล้วถ้าไหว้ครูกายแก้วคือ 7 อย่างเนาะผลไม้มงคลหรือผลไม้ที่เราชอบนะครับ2ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ พวงมาลัย7สีหรือดอกไม้7สีเอามาไหว้ครูกายแก้วเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อขอพรให้สำเร็จนะครับ ใครที่ธุรกิจติดขัดนะครับผมจะได้เงินก็ไม่ได้สักทีติดนู่นติดนี่นะครับผมหรือว่าอยากให้ธุรกิจปังๆมีชื่อเสียงโด่งดัง ความรักดีการงานดี และที่สำคัญนะครับผมคอหวยห้ามพลาดครับผมว่าครูกายแก้วให้โชคให้ลาภให้ความร่ำรวยกับเรานะครับใครที่อยากสำเร็จธุรกิจใครที่อยากสำเร็จในหน้าที่การงานมาไหว้ครูกายแก้วที่นี่นะครับ แล้วใครที่มาวันที่ 13 นะครับ ก็จะได้เหรียญครูกายแก้วกลับบ้านเป็นที่ระลึกเอาไว้บูชาติดตัวได้เหมือนกันนะครับ เหมือนของน้องกฤษนี่ รับครูกายแก้วนะครับผมใครที่มาแล้วอยากเอาของมาไหว้ท่านนะครับผมแนะนำให้เตรียมผลไม้นะครับผม 7 อย่าง ดอกไม้ 7 สีนี่ขาดไม่ได้นะครับผมแล้วก็หมากพลูนะครับใครที่อยากจะขอพรครูกายแก้วนะครับให้เตรียมสิ่งนี้มาใครที่อยากมากราบสักการะองค์ครูกายแก้วนะครับผมเตรียมใจมาอย่างเดียวก็พอครับผมแล้วเราก็จะมีเหรียญครูกายแก้วนะครับผมองค์เล็กๆนะครับเป็นที่ระลึกให้กับท่านไปกับ
ใช่ครับ ก็นี่ครับ
กลับไปบูชาที่บ้านด้วยนะครับ
เหรียญนี้